เปิดนาทีน้องวีจิ ลูกหนุ่มศรรามคอยมีพ่อเป็นกำลังใจในวันถือป้ายโรงเรียนวันกีฬาสี เปิดภาพล่าสุดน้องวีจิ ลูกพ่อหนุ่มศรรามหนูน้อยเพิ่งสี่ขวบแต่แววความสวยมาเต็ม ล่าสุดรับหน้าที่ถือป้ายโรงเรียนวันกีฬาสี กลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งรวมรอยยิ้มของคนรักเด็กสำหรับอินสตาแกรมของหนุ่มศรราม ที่แม้ว่าตอนนี้กลายเป็น single daddy ดูแลน้องวีจิ ลูกสาวตัวน้อยวัยสี่ขวบแบบเต็มตัว ทำให้ต้องทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย แต่หากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ เจ้าตัวก็มักจะออกมาอัปเดตเรื่องราวในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงพัฒนาการของลูกสาว ให้ได้เห็นหนูน้อยกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งหลายคนติดตามวีจิมาตั้งแต่เกิด ก็จะเห็นพัฒนาการของน้อง ที่ตอนนี้สมวัยสุดๆ ล่าสุดหนุ่มศรราม ได้โพสต์คลิปสาวน้อยวีจิรับหน้าที่ถือป้ายโรงเรียนในงานกีฬาสี พร้อมแคปชั่นว่า รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฟ้าส่งมาให้ฉัน หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนๆ ก็ต่างเข้ามากดไลค์ให้ทันที ทั้งยังคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารัก บอกด้วยว่าสาวน้อยฉายแววความสวยมาเต็มมากๆ